ทุกๆวัน เพราะซอฟต์แวร์หรือใจที่ดี มันจะทำให้เราเนี่ยสร้างฮาร์ดแวร์ นั่นก็คืออันดับแรกทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูแลตัวเองเห็นไหมว่ามีซอฟต์แวร์คือใจที่ดีใจที่มีสติปัญญาก็จะบอกการออกกำลังกายร่างกายก็จะดีนี่คือการสร้างฮาร์ดแวร์ที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเอาไปสร้างฮาร์ดแวร์เช่นงานที่ทำโปรเจกต์ที่ทำ ครอบครัวนู่นนี่นั่นเห็นไหมว่า มันทำให้ฮาร์ดแวร์ที่เราสร้างดีไปด้วย ดังนั้นซอฟต์แวร์ที่ดีจะช่วยสร้างฮาร์ดแวร์ที่ดี เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใจที่ดีจะสร้างสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เราทำจะดีไปตามคุณภาพของใจ แล้วใจเนี่ยอยู่กับเราไปตลอด ในทุกๆสถานการณ์นะ เราลงทุนในสิ่งอื่นเราเพิ่มพูนในสิ่งอื่นแต่กลับไม่เคยเรียนรู้ใจและเพิ่มศักยภาพให้ใจเลยด้านสติปัญญาเนี่ย ทั้งที่เราต้องใช้มันไปตลอดและแก้มันไปตลอด ดังนั้นฝากพวกเราไว้ว่า ตอนนี้สิ่งที่เราทำมันดีอยู่แล้ว ทำดีต่อไปเรื่อยๆเนี่ยความดีความงดงามสิ่งนี้ มันงดงามอยู่แล้วทั้งต่อตัวเราเองและต่อคนรอบข้าง ดังนั้นมาร่วมกัน
พระอาจารย์มีสองประเด็นที่อยากจะชี้ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะแชร์แล้วกัน
ทุกๆวันนะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์ในเรื่องของความมี ห้องซูมอันนี้มันทำให้เราได้ความต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้อีกก็คือว่าได้การสังเกตจิตของตัวเองเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราไม่ชอบวินัยเราไม่ชอบสายบังคับอะค่ะเพราะฉะนั้นเราเองเราต้องศึกษาจิตของเราว่าจิตเราเป็นจิตชนิดไหนอย่างของแพทจะเป็นเรื่องของการที่ต้องทนุถนอมเขาอะค่ะให้เขามีอิสระแล้วเขาจะฟูของเขาเองถ้าไปบังคับนี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนว่าเวลาเราศึกษาเรื่องของจิตหรือของธรรมะเนี่ยเราต้องดู จริตของเรา แล้วก็พาเขาไปดีที่สุดของเขาอะค่ะซึ่งไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ
สาธุเป็นสิ่งที่งดงามมากเลยนะเขาบอกว่าครูที่ดีต้องรู้จักจิตจริตของจิตตัวเอง ครูที่ดีต้องรู้จักลูกศิษย์ ดังนั้นรู้ไหมว่า ใจเรานี่แหละเป็นครูและเราจำเป็นต้องที่รู้จักลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็คือขันธ์ห้าร่างกายและจิตใจนี่แหละเห็นไหมว่าต้องรู้จักจริตเขาอย่างเช่นจริตอาตมาเนี่ยจิตอาตมานี่เป็นจิต hyper นะ เป็นพวกพุทธิจริต hyper คือ hyper มากเลยแหละดังนั้นเราจะรู้จักเบรกว่าใช้สิ่งไหนเบรกแล้วรู้จักใช้ความ hyper มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีลองดูไอเดียอาตมาโปรเจกต์ที่ออกมาเนี่ย เอาสติปัญญาแล้วเมตตามาสร้างสรรค์ไอเดียแล้วสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นในสังคมให้โปรเจกต์แต่ละอันออกมาปุ๊บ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 จากหัวดังนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้จริตตัวเองเราจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าใคร hyper แล้วใช้มันไม่เกิดประโยชน์อาจจะใช้คิดลบกับตัวเองสร้างความกังวลเห็นไหมว่าไม่รู้จักหยุด คน hyper เนี่ยรู้จักคิดนะและคิดได้เยอะแต่บางครั้งไม่รู้จักหยุดความคิด เห็นไหมไม่รู้จะหยุดจะหยุดยังไงวะและไม่รู้วิธีหยุดและบางครั้งเนี่ยกลับคิดลบแล้วหยุดไม่ได้ ตรงนี้เห็นไหมว่าจุดแข็งจะกลายเป็นจุดอ่อน แต่ถ้าเรารู้จุดอ่อนตัวเองแล้วพัฒนามันแก้ไขมันเห็นไหมว่า มันจะงดงามเนี่ยคือการ balance ชีวิต balance จิตใจเราเนี่ยคือความโรแมนติกความ art ศิลปะ the art of living เนี่ยนะ จงเพิ่มศิลปะ ในการใช้ชีวิตเจอสุขเจอทุกข์ก็เรียนรู้จากมันเจอสุขหรือเจอทุกข์แม้แต่เจอทุกข์คนมีปัญญาก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นความสุขหรือมีประโยชน์ต่อชีวิตได้ ตรงนี้เห็นไหมว่าเราได้จากกันและกันในทุกๆเช้าเราเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่กันและกันนี่แหละคือ Ecosystem คือปฏิรูปเทสวาโสเราไม่สามารถเลือกสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ในแต่ละวันได้แต่ตอนนี้เราเลือกได้แล้วทำไมเราไม่เลือกที่จะเพิ่มพูนสิ่งดีๆในทุกเช้า1ชั่วโมงให้แก่กันและกัน แล้วมันงดงามแล้วเป็นกำลังใจให้เราสู้แล้วทำสิ่งนั้นต่อไป จากที่เรามองเห็นความเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้เรากลับมองเห็นความเป็นไปได้ด้วยอะไรด้วยสติปัญญาที่มันเปิดออก เราเอาเมฆที่มันบดบังออกเมฆแห่ง อวิชชาเมฆแห่งความคิดที่มันบล็อกตัวเอง fix mindset ที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ทำไม่เก่งออกไปทำให้เราเห็นพระอาทิตย์หรือเห็นความจริงนั่นก็คือว่ากฎของธรรมชาติ the law of action กฎแห่งกรรม you are what you do ถ้าเราทำมันเป็นไปได้ทำเป็นไปได้แล้วทำด้วยสติปัญญาถ้าเราปลูกมะม่วงเป็นไปไม่ได้ที่มะม่วงมันจะไม่เติบโตเราเช็คได้ว่ามะม่วงนั้นมีเมล็ดที่ดีเมล็ดสมบูรณ์เห็นไหมเช็คด้วยปัญญาแล้วลงมือปลูกแล้วเช็คด้วยว่าดินดีไหมแล้วรดน้ำพรวนดินมันเนี่ยเห็นไหมว่า ยังไงมันก็ต้องงอกอยู่แล้ว ธรรมชาติไม่เล่นนอกกฎ มันไม่เล่นนอกกฎหรอกเนี่ยเห็นไหมว่าโอ้ถ้าเราลงมือทำแล้วมันเกิดผลถ้าเราอยากผอมอ่ะ ถ้าคุณออกกำลังกายวิ่งทุกวันเนี่ยมันผอมอยู่แล้ว แข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าเราอยากมีสุขภาพดี กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยยังไงยังไงอ่ะร่างกายมันก็สุขภาพดีเห็นไหมว่าเนี่ย ความจริงมันก็เป็นความจริงความจริงมันจะไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่บางครั้งเราปล่อยให้ความเชื่ออยู่เหนือความจริงจนบดบังศักยภาพ ดังนั้นเรามาปลดมันออกกันอวิชชาอิสระทั้งหลายทุกๆวันให้แก่กันและกัน